สบายดีเนี่ยตแรกทุกคนมื่อนี้บารังตองกับบาอบุนสู้ว้าวชิพานนก,กันมื่อีนกกิ่นมาให้ทุกคนเลย้งมาให้อยูว่ยวันมีดวงกับบุกัยจากบ้านเลยทุกคนเลยนมาให้นะนี่น,น,นกลายทุกคนเลยน,น,นกแก้วก็ลายลาทุกคนนกเลืองนกเป้านี่ที่ว่ากุ้งมาให้ไม่ชงคุกทุกคนบาเดินนะ เบาบนชูง um ิงทุกคนเลบาบนทองฉีเป็นทางเก็บอยู่บนบนแปลงเพทุกคนเลยเราลุนน้ำขันทุกคนเลยเราจะได้ตมานี่นะมันหกทุกคนหกมาขวายคนนี้ทุกคนเลหกก็หกชูงก็ชูงปุแต่ว่าแปลงทิ่งมันทุกคนเลเดี๋ยวมันเก็บนกเะาหกคนะทุกคนเลมีแต่ยมมีแต่ยามีแต่เหล้าอยู่พื้นมันเนาะยิงได้แค่ชับลได้นี่ก็ทุกคนเลอยู่แง่ผายคนทุกคนเลอยู่เพื่อแง่หนองแง่ผายคน แดดตรนี้ก็ละกแดดตนแรงมือละมื่บวานนี่ครับตอนเช้านฝนตกยับยอยู่ทุกคนเลยกุมลกระชูทุนเลยงมกตกนังท่าบ้าบนชูบนยิงทุกคนเลยบ้างทองะเป็นเก็บมั้นี่ผากันย้ายกทุกคนย้ายกกมายยวนดงพนมันมีห้าไปด้วยทุกคน ส่วยบ้าบอลชูมันยิงอยู่แก่บ้านนี่เคยชีนกหลายอยู่มอสกับเสียงของจนถึงจำทุกคนได้ชีนกเดี๋ยมันคือได้ชื่อว่าจักทุกคนเลยบ้าบอลชูเพิ่นเมอร์เลทุกคนเลยเพิ่นคาเวอยู่บ้านทุกคนเลยมีเพิ่นงความมาล่ะสาวชายได้มาอีทุกคนเลยเลยทูเพิ่นมาเลยเป็นเป็นสามคนทุกคนมาในทุกคนเลยมันกินไม้ได้ละทุกคนเลยแต่ว่าก็ไม่กับชาวโคกทุกคนนะแต่บอกไปเลื่องดอกนกนี่เขาหนีบ้าโค้งนะเขาหนกแต่ว่ากระลายอยู่นกทุกคน มาภูมห้กันมชีราก็มาใหยนี่กันพาเด็กเกมเล้อเกมโตทุกคนขึ้นก็มาให้อยู่คนละบ่อนทุกคนอยู่คนละงานวกรรมหากันนตััเตืนทุกคนใหนี่นิงานี่ครับว่าแต่ว่าสองคนขึ้นนะโอเคทุกคนนะภมิานี้นะเดิพัดเลเฮ้ยันนี้ิได้พากันใหญ่ใหทุกคนเลยมหานี่ไปยิงกูมหายกคุ้นทุกคนเลยกันจะบานนี้ลทุกคนเลยพวกขึ้นเพ่กนี่พัด มันลุมมันก็รด้หมดทุกคนเลยนกเปานกแจนกกระโต้คงได้มีอ่กเชียวมั้ทุกคนันกหอยนี่ไปคนละชิ้นยิงทุกคนเลยมันละขี่โอไปโอมาทุกคนเลยโอเคมันีลยสองคนคนละหกทุกคนเลอยู่พื้นก็มาให้กระหกทุกคนเลยมีนกตกลงมากระจักหาเก็บได้ไม่ได้ไม่จักปุ๊บมีตะวันโอหกมาทุกคนนกเลยจะอาชีพง่ายทุกคนเลยตกลงมากระนกกระโต้กนก นกมันทนชุกหายากเลยทุกคนเลยโมโหแบบนี้นะเพราะว่าชีปีชีนกกรตัวงก็นกมันทนน่ะมันคือชีเกาไปตองทุกคนชีมันนะนกกระมีเฮ้าทุกคนเลอ๋อแอนเดียวชีจผ่ากันแยกทางทุกคนเชลล่ากับพายิงทั้งหมดจะเพลินจะผ่านพลังบอาจะไปไปเลยนกกรมให้กับฉมอยอยู่ตอนมาแต่ก็นีเชื่อบัวนกผึ้งปัดขึ้นนังแล้วปัดฉม้อยนกกจักแบบเลยไม่จะชุกคัดหมดเลย หาหญิงก็ไม่ได้เพื่อทุกคนเลยสกก้ออดเทงมากินเขาง่ายนำ้ำน้องนุ่งอยู่เทงเลยทุกคนเลยจะไปกินเพื่อทุกควกกันทุกคนเลยหาหญิงก็มีมา้านมันนี่นะโอ้ยมันกลให้มันชุ่มมันล่มเลยทุกคนผลก,ก็ต้อยังมีย,ยาปลาเลยทอดเทงเลยทุกคนเลยโอ้ยเขาน้องเขาลานพ่อแม่อยู่นี่หมดเลยงูเฮยียแล้วมางูเหยี่ยนนะวะจะมอยบ่อโอ้ยองูก็งดเอย กำลังเหกกิผู้ดอนเก่งไมกินง่ายโอ้โยคักแลชาวาเเรบอกกันแล้เพื่นนี่เราอยู่กินข้าวุงบ่บริทิาตะโกยบอกมานี่บ่บ่โอ้ตัวโยเก่งมามตะโกยเก่งมาไรบ่ไม่ไรบ่นยนะตัวแชมากินายมนีเชิดเนาะ พาหญิงก็ไม่ได้ไปเลยโ้ยวดขี้โชยขี้แดงกันเลยวันนี้ประเด็นตุดนประเด็โอ้ขักประเด็โหนมาโนื่อแกงไหวตกน้ยาง่านี่ไ่ง่หมาเถอะชิงหม่มีปะก็ตใช้มุกีหมูป่าเชื่อขักนะโนเนาะ หงกาหงทุกคนเลยอยู่กับังแดงกันเพื่อนหงมีลายปลนเลือาหงก็บังท้องกับมักอยู่ก็แต่ไปกินปนเลยกโหน่อยเดียวนาะจางว่าโนเชื่อกยเฮ้ยมีตั่โลหมูใช่หมูป้าช่เชื่อโอยคักรอแลเด็เค็มดและเฮ้ไปกินไหมเรบรอ มักกันถินทกกัถินกันน้อยๆไม่ทานแต่ว่าเดินจนแห่งมาล่ะช้ำนมช้ำไม้ห้างไม้ลายนะ โอ้เทศชนใจเนาะบัิราพากันกินข้าวง่ายแลลวแล้วเราทุกคนเลพากันไปหาโทุกคนเโ่เฮวานยังไ่เห็นอยู่ไปหากันสามชินบลยจักบัิเชโง่กันเลยท่ว่าือแฮมูบุจักทุกคนลยกินข้าวง่ายอมาพักพากันพัก่อนในเรื่องิพากันไปหางโงต่อทุกคนยโอ้ยชิาโง่ทุกคนคำว่าตือแฮมูก็จอตายแลจักไปเลยทุกคนเโง่ชอบไม่รู้เฮวาเลยนะเก็บบยง่ายทุกคนเลยมันเชฟัาขนาดเอาทคลกัน สากะพอมมาดิปวดชุดน้ำป้าน่ข้าเอาลำมาลำทุกคนนะนี่ทุกคนจางะจางน้องะจออหางกัสาวดครับบงเขาอ้อก็ลาทุกคนเลยบ้องท่องสัอ้อเทงละบ้องท่ีหาไั้งเตอร์ทุกคนเลยนขอสะดอนอ่ะหาม่เหมือนเฮว่าเลทุกคนเลยบ้องท่อง่ะิบิบงมงมงงูเพนเ่มงโมนหทุกคนเลย พ่อหวานพ่อหวานง่กนอยู่กันโวกเม่ได้ก็มีมู่นึงทุกคนเลยเป็นเล็ดอยู่กันบ้องท่าอะไรสิไปถามเพิ่นทุกคนเลยงูนะหรือว่าโง่บ้างทองไปแวบไปอยู่นในมู่งูเพิ่นบอกเลยเลยทุกคนเลยเห็นแล้วว่าโง่นะมันอยู่อยู่ในมูงโง่ปวดในบ่เออขึ้นมาถือแหวเขาได้โอ้ยดีแต่เห็นที่น่องไปเป็นแท้งูเลยทุกเจ้าพร้อดก้อนคอยจะมาได้อยู่นี่กะเออ เดี๋ยวจะไปหาคุณได้ผู้ไว้เถอแม่ขอบใจเออขอบใจเราได้ใช่ไหมคะเห็นแล้วทุกคนได้โง่บันี้ดีใจแล้วทุกคนเห็นโง่ละคือบ่กถือแฮาหมูเขาทุกคนเลยโอ้ยจะบาดใจแล้วบันี้สิหายยิ่งเลาะมือทุกคนเลยบันีีล่างจูงเมือโง่กับทุกคนเลยจูงเนี่ยขนาดโง่ไม่แทงเข้าทุกคนเลยมาโลรเคาะก็ไม่ได้แขนที่เราโง่กันนี่แล้วมันจังเฮงง่ายๆโง่กะ ช่องไม่รู้ทุกคนเนียโง่กันเหยาถือแฮวหมูเขาได้โอ้ตัวหมู่เขาเชื่อมาลำและถือเล็กชายเล็กช้ำหัดเป็นบ้านและข้อแข็งกันโง่เนาะโปรใหญ่และทุกคนเลยถก็ยังดีทุกคนเลยมีผู้ใหญ่พูดถึงอยู่หน้าพนี้พนเอาประจำหน้าพนทุกคนเลยพิ่นเห็นละลงเข่าเพิ่นละเพิ่นพูดไว้เฮ้อทุกคนเลยพิ่นว่าเราชื่อมันเฮ้เธอเดินไปปบะเทศทุกคนเลยพิ่นพูดมันก็โลงเชื่อแรกบ้านเลยมันเฮอยู่บ้นอย่างหาสบายเนาะ ติชีบเฉงโง่ทุกคนบกเงาบัตเลยเอเออเทบ่เชอได้กินมกโลกงงงแแล้วบาดนีเนาะสบายบาเลยดีได้เห็นโง่บาดนีเนาะอ่นี่แปหนึ่งบาเลนี่เราเคยะมอยหมูป่าได้เลยู่ห่าล่ะกินมาต้นบ่เข้าอนนะกินเาเจหมูนะ่มันเข้าคอยนะเจ้านะน้ำื่นีา ไปฟรีพลอยนั่นฟรีเจอดีนะเป็ดบดออนเลยนะเฮ็ดบดออนเลยนทุกคนเฮ็ดบดออเลยทุกคนถุยหนึ่งเนาะตัวถุยแกงเนาะเนๆเนาะปลาตอวปได้ชัดถือว่าได้เนื้อในเฮ็ดบดทุกคนเอามากินแรงวันนี้ก็เราจะเอาปลาได้ันนี้ไดไม่ได้กินแรงผลปลาเม่าลาบว เออตาจกยังก็ได้เลยผูีกินเนาะนอนเห็ดบดออนและทุกคนเห็บดนะินไปหาด้แต่พู้แต่ผาผูกินเห็ดบด่แบุเชบไก่ไดเห็ดบดเชบล่นมาหานอเเนั่นเองดงน้อยลองไได้ดิเยบกันได้ลุทุกคนเลยเนาะเบได้ลุเลิมาเผาอ้น้องมทุกคนเลยหมอดชวากินหมแรงทุกคนเลย ไตัวนึงหมาลูแย่กันเอ้ยไม่ได้ตัวเด็กทุกคนนลยเด็กโอ้เป็นตัแพ่งทุกคนเห็นหมาลูแย่ไหนี่แม่มากิน,นยาทุกคนตัวแย่ตัวเถิงดีนะปะกีลาบ้างได้โอ้ตัวแม่ทุกคนนละยแม่แย่ทุกคนนะไลยตัวนึงน,น้องมงันาทางจกทุกคนนะเป็นตัแพ่งเลยน้อยหนึง่ง ในสักมาระทุกคนเลยในลูกมันยังมาท่านในลูกถึกชออยู่นะสักเป็นแม่ชื่อทุกคนงามตัวนี้ก็ทุกคนให้งงอ่ะวาวันพากาันลงอ,อป่ากัมีนื้กินแล้วทุกคนเลยไอ้เคยเ,เพื่อนมันเอาเห็ดบดมาตะดงทุกคนเลยเพื่อนไปจอบหมูกินข้าวไฮทุกคนเลยแต่เอาเห็นหมูทุกคนเลยมันไม่ได้ยิงคนเรามันได้ขึ้นก้อนทุกคนเลยโหรลม,มผลกระทุกไงทุกคนเลยบืนว่างท่องเงินชีขึ้นพุ่ทุกคนให้บืน้นขึ้นนอนไฮท่าเพื่อน อะทุกคนเลยเชิญรักคิเอาวก่ะขอจบลงเพลงนี้ทุกคนเด้อโอกาสน้าพ่อันใหม่ทุกคนเลยขอกรลไรก็แชร์กดติดตามไปด้วยทุกคนเด้อ